ครับ วันนี้จะมาสอนดูกราฟ viscosity นะครับไปใช้หาความหนืดของตัวแก๊สทั้งหลาย เดี๋ยวจะมาสอน liquid ด้วย โอเคโจทย์บอกว่าจงหาความหนืดของแก๊สฮีเลียมนะครับ ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โอเคเราเปิดมา Appendix แปด นะครับ เปิดตามเลยใน mccabe นะฮะก๊าซอะไรนะฮีเลียมใช่ไหมอ่าฮีเลียมฮีเลียมคือคนนี้ เราก็จดค่า x ค่า y ไว้ว่าคือ สิบจุดเก้า กับ ยี่สิบจุดห้า นะ x กับ y เราจะเอาไปพอตในกราฟ สิบจุดเก้า กับ ยี่สิบจุดห้า เนาะอืม สิบจุดเก้า ค่าแกนค่า x สิบจุดเก้า ก็คือน่าจะอยู่แถวๆนี้ ก็คือใกล้ๆ สิบเอ็ด เนาะ สิบจุดเก้า แล้วก็ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบจุดห้า ก็คืออยู่ครึ่งหนึ่งของนี้ แล้วทีนี้เราก็ลากมาตัดกันปึ๊บ สิบเก้านี้เราได้มาจุดนะฮะก็คือจุดที่มันตัดกันของแกน x กับแกน y แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จะมีความหนืดเท่าไหร่อ่ะก็มาดูที่แกนองศาเซลเซียสนะอ่ามีแกนฟาเรนไฮต์ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากดูฟาเรนไฮต์ก็ไปแปลงหน่วยได้ หรือว่าโจทย์ให้แบบไหนมาแล้วก็แปลงมาให้อยู่ในสองหน่วยนี้เพื่อที่จะมาดูอุณหภูมิแล้วก็ไปหาความหนืดครับ โอเค ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อันนี้ศูนย์ อันนี้น่าจะเป็น ห้าสิบนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ อยู่นี้เนาะแสดงว่า ยี่สิบห้า น่าอยู่ตรงนี้ เราก็เริ่มลากจากอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มาผ่านจุดที่เรา mark ไว้ เราก็ปล่อยไปเลย ปล่อยไป อ่า แล้วมันก็จะปล่อยไปจนกว่ามันจะมาตัดเส้น อ่า viscosity นะฮะ ซึ่งมันจะอยู่แถวนี้ เราก็อ่านค่าจากตารางนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดห้า ครับ ครึ่งหนึ่งของสเกลนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า หน่วยเป็นเซนติพอยต์นะครับ แสดงว่าฮีเลียมที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สถานะแก๊สนะฮะ ต้องดูต้องดูกราฟด้วยนะฮะว่าเขาเป็น velocity of gas หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แก๊สเนี่ยดูไม่ได้นะ ก็จะตอบที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดห้า centipoise แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้จริงเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นหน่วยปาสคาล sec เนาะก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ก็คูณสิบกำลังลบสามไปเลย ปาสคาล sec นี่ โอเค เสร็จแล้วครับ ก็ ต่อไป ต่อไปของ liquid มั่งอ่ะ liquid เอาอะไรดีอ่าเอาเลขกลมๆเนาะ กลีเซอรอลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติว่าโจทย์ว่ากลีเซอรอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า liquid เนาะถ้าให้มันเปล่าๆอย่างนี้ละอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ liquid ที่ เท่าไหร่ดีอ่ะหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสจะมีความหนืดเท่าไหร่อ่า ก็มาดูครับกลีเซอรอลกลีเซอรอลอยู่ไหนกลีเซอรอลร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จดค่า x เข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นสองกับ สามสิบเนาะ x สอง y สามสิบ ต้องดูกราฟครับ x เท่ากับสอง y เท่ากับสามสิบโอ้โหนึกว่ามีไม่ถึง แล้วก็ลาก เหมือนเดิมครับ ตัดกันตรงนี้ อันนี้นะทับเส้นทับเส้นพอดีเลย เดี๋ยวมันจะตัดกันตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ร้อยองศาร้อยองศาอยู่ไหนร้อยองศาอยู่ตรงนี้ ร้อยองศาเซลเซียสเนาะ แล้วก็ลากไปเหมือนเดิมที่ เหมือนเมื่อกี้เลย อ่า ลากผ่านจุดเหมือนเดิมครับ นี่เส้นไม่พอเนาะ โอเคมันตัดอยู่แถวแถว ไม่ถึงสี่เนาะประมาณสิบอ่าสิบสามจุดเก้านะสิบสามจุดเก้า centipoise สามจุดเก้า centipoise แสดงว่าความหนืดของกลีเซอรีน กลีเซอรีนที่เราอ่าที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสก็จะมี สิบสามจุดเก้า centipoise หรือ สามจุดเก้าคูณสิบกำลังลบสาม ปาสคาล sec นั่นเอง ขอบคุณครับสำหรับการรับชมวิดีโอเดี๋ยวเขาน่าจะมาสอนโจทย์ ที่ใช้ตารางอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ